คงมีแหละ
stream เริ่มเล่นได้
นับไหมพี่นะอันนี้นับไหมนับ
ไม่นับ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 
นับรายวันไหม โอ้งั้นผมก็ไม่ต้องพิมพ์เนาะโอเค
<laughs> อย่างนี้จะเอาทุกวันเลยเนี่ย
<laughs>
เอ้
เฮ้ย
ยร้ายจริงเลย
จ้องแล้ว ตัวจริงตัวจริง
คือพิมพ์ไว้ก่อนดีก็ได้
<coughs> ใครโทรมาวะ
เตรียมไว้ก่อนนะดีครับเหรอ
ดีครับไปก่อน
เอาหลุดแล้ว หลุดบ่อยจังอ่ะ
เออหลุด
หลุดหมดไหม
หลุดหลุดหลุดครับ
มันเป็นของนอกอะครับไม่ได้เป็นของเอเชียไงครับ
เฮ้ยใครชื่อเอาไว้เดี๋ยว
อืม รี
เอา
รีวิวไพเรตใครเนี่ย
เอาวะ อะไรวะ
รีวิวอ่ะใครอะรีวิวอ่ะ หึสีแดงไปไหม สีแดงฮัลโหล เอาหลุด
อ้าว
นะนี่มาแล้วทุกคน
แบนอีก แบนแบนผมเฉยอ่ะ
แย่เลยวะ
no
พี่กิก็หลุดนะเนี่ยพี่กิก็หลุดนะเนี่ย
โดน โดนแบนหมดเลย
ฮัลโหลคีย์ใหม่ไหมคีย์ใหม่
no ไม่นะ
โดนแบนพี่
คีย์ใหม่
ขี้ไหมพี่ขี้ไหมขี้ไหมเลย
ได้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 
เอเชีย
จัดไปตกลงเอาเอเชียเหรอเอไหนใครบอก
ได้เลยพี่ ไหน
เอาเอเชียดีกว่าพี่
เอเชียเล่นไม่ได้
พี่ลองสร้างเอเชียก็ได้พี่ถ้าเกิดสร้างได้อ่ะ
เอเชียก็ได้พี่
ตอนแรกสร้างได้อยู่พอสร้างแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ระเบิดตูมกลายเป็นโกโก้คัน
ถ้า เอายุโรปพี่เอายุโรปง่ายดีอันนั้นอ่ะได้แน่นอน
ยุโรป no ยุโรป
ไอปิงก็จีจีเยอะหน่อย
ยุโรป
เอส
มันจะไม่แหลกเหรอเดี๋ยวลองเอเชียให้ก่อนนะเดี๋ยวลองเอเชีย
เอเชียก็
เอเชีย
ปึ้งมาแล้วเอเชียเดี๋ยวนี้เขาไอ้โค้ดเขาไม่ลงด้วยด้วยคิวแล้วใช่ป่ะ
ไม่พี่ไม่ลง
ผมไม่รู้
ขอพิมพ์ก่อนงงว่ะดิสอ๋อโอเค เอ่อ
จุดแมปมอส
เอาไม่เห็นพี่
password อะไรวะเนี่ย
ได้
เอเชียนะ
ครับ
ครับพี่
C
ไม่บอกวิธีหรอกด้วยสิ
ไม่เห็นเฉยอ๋อ
อ่ะเอเชีย
หรือเปลี่ยนเอเชีย
มาแล้วจ้ะ อ่ะหลุดแล้ว เอเชียมันหลุดไวอ่ะ
ต้องยุโรปแล้วมั้งพี่
อ่ะลองยุโรปดู
ลองยุโรป
แต่เมื่อกี้ North America ก็นานมากๆนะ นานแบบนานเลยอะกว่าจะระเบิดห้องอะ
อืม
อืม
เออยุโรป ping ได้อยู่สองร้อยกว่า ก็โอเคนะ อ่ะมายุโรปก็ได้ เดี๋ยวส่งโค้ดให้
เอา
ไอ ซี ที
ทำไมวะ อืมคอนซีอาเชีย
อ่ะ ยุโรปยุโรป เดี๋ยวคงมีเดี๋ยวคงมีคนมาเล่นด้วยแหละพี่เริ่ม stream แล้ว อ้าวหลุดอีกแล้ว
อ๋อ
เออ
ก็ไม่ต้องอเมริกาแล้วเหรอพี่
ต้องกลับไปนอร์ทอเมริกาอย่างเดียวเลยนะ
<laughs>
เป็นไงล่ะ เกี่ยวกับไอ้นี่เปล่าวะคนคนไม่ไม่ไม่เล่นเปล่าวะหมายถึงว่าห้องเรามันว่างจัดอะ
ต้องกลับบ้านเก่าเลยทุกคน
ไม่นะพี่
ไม่น่ามั้ง
แค่เป็นเพราะไอ้นั่นคนมันเยอะมากหรือเปล่าแล้วมันแย่งกันเข้าอ่ะ
คนเยอะ
น่าจะ น่าจะ
เพราะว่า
อยู่น่าจะคนเยอะแล้วอยู่กันตั้งนานไม่ยอมกดเริ่มสักที
อ่ะ
อืม
หลุดแม่งเลย
ส่งให้แล้วจ้าโค้ดมาพร้อมทุกคน
ฮะแป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่เข้าห้องเลย
เฮ้ยมีคนดูนะ YouTube Facebook ก็มีคนดู YouTube ก็มีคน
เชีย
มีคนดูอยู่สามคน <laughs> ทีมงานเราเองนั่นเอง
สามคนเลยนะสามสามคนเลยนะ เยอะอยู่เยอะอยู่สามคน สามชีวิตเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโคนันอะไรวะเนี่ย
คุโดคุโดโฮมายังคุโดโฮ คุโดโฮคุโดโฮ
นี่ไงคูโดโฮอยู่ในห้องแล้วพี่
คุโดโฮมายัง
สีแดงเนี่ย
เฮ้ยโคนันหนึ่งอะไรวะเนี่ยเฮ้ยตัวปลอมทุกคน
โอเคโอเคคุโดโฮ
<laughs>
โน ชื่อว่านอชใช่ไหมโอเคนอช
คุโดโฮ
แบ็คบ่อยมาทุกคน
นะแบดบอยมา
คนนั้นหนึ่ง <laughs> คนนั้นหนึ่ง
ไอ้คนนั้นหนึ่งเลย
เอ้ยตอนนี้เหลือสี่คนเองเหรอ
คนนั้นหนึ่ง
สามสี่ห้า
อ่าแล้วแจ็คกี้ไปไหนอะ
กำลังเข้าพี่
บ้าเอ้ย
อ๋อมาห้าแล้ว
เรียนเชฟอยู่
ไม่ได้ยินเสียงเคโซเลย ในเสียงเคโซอยู่ไหน
ฮัลโหลครับ
อ่าโอเค
ผมเงียบเฉย
นึกว่าจะใช้เสียงสาวๆมาเล่นด้วยอีกแล้วนะ
เอา ทำไมวะ
<laughs> ใจะเย็นครับพี่
เอ้ย
ฮ่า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 
เฮ้ยใส่หมวกโจรสลัดด้วยว่ะ แจ็คกี้โฮแจ็คกี้โฮ ไม่ธรรมดา
คุโดโฮมายังคุโดโฮ
นี่ไงคูโดโฮนี่ไงพี่โคนันหนึ่งนี่แหละพี่คูโดโฮ
ไหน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  ไปเปลี่ยนชื่อ
คนแอน
เอาเปลี่ยนชื่อก็ได้
คนแอน
คุณโอโฮ
นี่ไง แยกสีดำปาวิง
โดนซื้อตัวไปแล้วอะ ไม่นะ
คนซื้อตัวไปแล้วนะ
เราจะทำการแยกสีดำปาวิงกัน
ห้าคนก็เล่นได้นะพูดถึงว่านะฆาตกรคนหนึ่งนะ
ได้พี่ได้ได้เล่นก่อนเลยได้พี่
ได้ได้ได้
ไปไปอุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง
กดกดก่อนก็ดีนะพี่กลัวห้องมันหลุด
ทดสอบทดสอบทดสอบ
ทดสอบทดสอบมา
ทดสอบ มาทดสอบทดสอบทดสอบ
อันนี้เราปิด quest ปิดอะไรไปแล้วใช่ไหมไม่เห็นแล้วใช่ไหม
ปิดแล้วพี่ไม่เห็น
เรียกมาอ๋อ พี่คอมเป็น
ปิด ไม่
โอเคครับปิดไมค์ครับ ห้าคนห้าคนมันง่ายนะพูดถึงว่าอ้าวแล้วทำ quest ข้างบนได้เลยเหรอ อ๋อ quest ไม่ขึ้นด้วยไอ้สัส ยากนะเนี่ย ไม่สนใจครับเฮ้ยอะไรวะสมมติฐาน ทิ้งขยะก่อนครับ เอาเฮ้ย quest ขึ้นเรียงเนี่ย อ๋อขึ้นแล้ว โอ้ย quest นี้เป็น quest ที่อันตรายที่สุด นานแล้วก็อยู่ในซอกหลืบจะตายตอนไหนก็ได้ quest นี้ อ๋อเดี๋ยวนี้ไอ้ patch ใหม่มันไม่เห็นแถบรวมแล้วนี่ โอ้ยเล่นยากนะ มันก็เดาไม่ออกว่าใครไอ้นี่หรือยัง โอเค เฮ้ยต่อสายไฟกัน อ๋อมีสัญลักษณ์สำหรับคนตาบอดสีด้วยอ๋อดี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  เรียบร้อย ใครตายวะเฮ้ยมีคนตายแล้ว หาศพหาศพ ไอ้ยมันกำลังจะลงหลุมเมื่อกี้เราเห็นเลย อืม
ฮัลโหลครับ
กำลังจะเมื่อกี้เรา
อ้าว
ยูเทิร์นกลับมาก็คือเรา
อ้าวตายสองเลยอ้าว
เราจะไปไอ้นี่นะเรายูเทิร์นกลับมาเราจะไปกด report
เมื่อกี้สีแดงมาจากไหนอะผมผมงงมากเลย
เพื่อเรียกประชุม
ข้างล่างไงครับ
อืมฆ่าเองหมดเองนี่กูโด
อืมฉันไว้ใจใครได้บ้างเนี่ย
เกโซว่าไงเกโซ
ไม่มีข้อมูลอะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้ผม
ฉันไว้ใจ
เลย
สแกนอยู่บนขวาแล้วผมลงผ่านซ้ายผมมี
ฉันไว้ใจใครได้บ้างเนี่ยเออ
quest สามอันด้านล่างด้านล่างซ้ายไอ้ยด้านล่างขวา
เออเพราะว่าผมต้อง ผมไปทำเคส
แล้วก็เสร็จนี้ผม ผมผ่านสีแดง
เสร็จเออ เกโซวัด
ต้องงอหมดแล้วล่ะว่าไว้ใจใครไม่ได้อะสืบก็ไม่ได้อะ
เกโซว่าไง เก
อืมผมผมผมพี่แจ็คกี้ดีกว่า
ผมก็ออกสีแดงนะ โอ้
เอ้ย สีไหนเนี่ย
ฮะ
สีไหนดีผมไม่รู้
ใครโหวตพี่นะ
แต่
พี่นะ เกโซโหวตพี่ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ เราเอาเองก็แล้วกันใครโหวตใครอ่ะมันไม่ขึ้นอยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
ผมโหวตแดงดูก่อน ลองลองเสี่ยงดู
อ้าวเสียงก็เสียงวะ
อมองอัสนี่ปรับใหม่แล้วครับผม
เอ้า พี่ พี่ลืมปิดไอ้นั่นนี่ว่าโหวตไอ้นั่นอ่ะ โหวตสี